ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม The Ants Underground Kingdom นะครับ มาดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับ ก็เป็นเกม คือเราจะได้ อยู่บนรังมดนะครับรังมด คือเราเก็บอาหารอย่างนี้เลยใช่ไหม โอ้โห <laughs> เราเก็บอาหารอย่างนี้เลยวิแอปเปิล I like apple ขอกินแอปเปิลหน่อย อร่อย อาหารอะไรครับเนี่ยฮะ อาหารอะไรเนี่ย ดูดิ แข็งโป๊กเลย แข็งโป๊กมาก เอ้า ไม่มีความนุ่มหลงเหลือเลยอะดูดิ โอ้ เฮ้ย น้ำยาอะไร อุ้ย โอ้โห น้ำยาอะไรเนี่ย มันคือน้ำยาไรอะ <laughs> น้ำยาระเบิดเหรอ ระเบิดเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย อันนี้คืออะไร เรามีบูธ เรามีบูธ ต้องรีบกัดครับ ต้องรีบกัด เรามีบูธแล้ว เรามีบูธอย่างนี้ รีบกัดเลย กัดให้อร่อย อร่อย ดูดิ ยังโหด ทักษะการกัดของเรายังโหด ดู โอ้โห แทบแบกไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย แทบแบกไม่ไหวแล้ว แบกไม่ไหวแล้ว ช่องเราเต็มแล้ว ไปละ ไม่อยู่แล้ว ช่องเราเต็ม ดูไถ โอ้โห อาหาร เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน เสียดายเกมนี้ภาพมัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเล่นได้นะ อุ้ยได้เงินมา 900 เหรียญ เอาไปทำอะไร เอาไปอัปเกรดสิพี่ อัปเกรด ไหนดูซิ อัปเกรดอะไรบ้าง Strength อะ ขออัปเกรดเป็นช่องเก็บของเราก่อนเลย แล้วก็อัปเกรดเป็น Strength ด้วย แค่นั้นพอ เปลืองเงิน ต่อไปอันนี้ดักแด้ เฮ้ย อันนี้เป็น สัตว์เลี้ยงครับ มาดูกัน โอ้โห ได้ basic normal เลย 19% ยังดี ยังดี มาครับ มาใส่เลย อ้าว ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วดี มาแล้วครับ อัปเกรดมาที่เรียบร้อยพร้อมแล้ว เรามีลูกสมุนของเราหนึ่งคน หนึ่งคน เกมนี้ เฮ้ย มันมีเป็นโซนโซนด้วย ต้องจัดละโซนที่2 โซนที่2 โซนที่3 ต้องจัดละครับ อย่างนี้ ไปครับ โซน อันนี้โซนอะไรเนี่ย อันนี้ผลอะไรเนี่ย โอ้โห กัดแทบไม่เข้า กัดไม่เข้าเลย อันนี้แอปเปิลเหรอ โอ้โห แข็งโป๊ก แข็งยิ่งกว่าอลูมิเนียมอัด3ชั้น เฮ้ย แล้วโซนนู้นมีอะไร <laughs> โอ้โห ฟันน่าจะหักอ่ะ โอ้โห โอ้โห มันไม่ใช่แอปเปิลแต่มันคือเบอร์รี่ มันก็คือแอปเปิล หรือเบอร์รี่ มันคือแอปเปิลแหละ มันเล่นซะเงินผมหมดตัวนะครับ <chuckles> จากการสุ่มสัตว์มาดู โอ้โห ได้สัตว์แบบสุดยอดมาก เราใส่ได้กี่ตัว ใส่ได้กี่ตัว อ๋อ ใส่ได้5ตัว โอ้โห เยอะอยู่นะ นะครับ เราก็จะไปโซนต่อไปกันเลย มาดูกันว่าอาหารโซนนี้มันจะแข็งแค่ไหน ก็ไม่ได้แข็งปกติดี ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้นะครับ เราได้รับพลังแบบ กัดแบบ ล้นเหลือ ดูดิ กัดแบบรัวๆ กระเป๋าต้อง up แล้ว ต้อง up กระเป๋าแล้ว อย่างเงี้ย ไม่ได้แล้ว ต้องไป up กระเป๋าแล้ว กระเป๋าเต็มโคตรไว ดูดิ กระเป๋า โคตรไวมาก ไวแบบ ไวเกินอ่ะ ไวเกิน มาครับ เรากัดโซนนี้ได้แล้ว สบายๆแล้วครับ ดูแอปเปิลหน่อยว่ากัดได้ยัง กัดได้แล้ว ดูแอปเปิลยังกัดได้ แอปเปิลยังกัดได้ แล้วมันจะมีอะไรที่ผมกัดไม่ได้อีก ดูดิ กัดอย่างแรง กัดแรงมาก กัดต่อไม่รอครับ เราอย่ารอ เรากัดต่อ กัดต่อไปนะครับ จนกว่ากระเป๋าผมจะเต็มแล้ว เราก็จะไปสำรวจโซนต่อไปกันนะครับ นี่ดูเพื่อนกัด เพื่อนกัดแข่งกันมา ใครเสร็จก่อน ดูดิ กัดเร็วเกิน เร็วมาก ฟันไม่หักก็ดีแค่ไหนแล้ว ดูดิ โอ้โห <chuckles> อย่างดี อัปเกรดมา โซนนี้สบายๆ มีโซนต่อไปเหรอ โซนต่อไป เพื่ออะไร โซนต่อไป sell 1,000 อ๋อ เราต้องทำ quest ด้วย เออ ดีดีทำ quest น่ะดีเลย ไป เราจะทำ quest นะครับ เราทำ quest ซึ่งขอกลับก่อน เราจะได้ปลดล็อกโซนใหม่ได้แบบเร็วๆไวๆนะครับ เร็วๆไวๆ ขอเป็น walk speed เลย อัปเกรด walk speed ก่อน walk speed อัปเกรด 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 มันแมน เรียบร้อยแล้ว วิ่งเร็วขึ้น 100% ดูดี วิ่งเร็วขึ้นนะ ต่อไป แล้วก็กลับมาทำ quest ทำ quest นะครับ ทำ quest มันต้องการเท่าไหร่ ไม่รู้ แต่ที่รู้คือทำไปเถอะนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถไปโซนใหม่ได้แล้วไปดูซิมีอะไรบ้าง มันจะมีอะไร มีอะไร ฮะ What เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ นี้เรามาโซนใหม่ ก็ว่าอยู่ทำไมรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยเปลี่ยนไป นี่มาโซนใหม่ครับ รับเพชรสักหน่อย โซนใหม่นี้อย่างดี เจ๋ง โอเค สำหรับเกมนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบายนะครับ มาดูหน่อยซิว่า ยังมีโซนต่อไปอีก โอ้โห อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห ขุดไม่ได้เลย ขุดไม่ได้เลย แก้วมังกร ไปอย่างนั้นก็สำหรับเกมนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบาย